สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายนักษัตรปีฉลูเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เดือนสิงหานี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้เป็นเรื่องการงาน การงานเปิดไว้แล้วนะคะ ปีฉลูในเรื่องการงาน น่าจะเป็นช่วงของการ อยากจะออกมาทำอาชีพอิสระนะคะ บางท่านที่ทำงานประจำนานแล้ว เดือนนี้บางท่านตัดสินใจลาออกมานะคะ เพราะว่างานที่ทำอยู่นอกจากอยากจะเป็นอยากจะมาทำงานอิสระแล้วอาจจะมีเรื่องการงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบนะคะ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาบ่อยมากคือมีความรู้สึกอยากไปทำออนไลน์ อยากอยากมีเวลาเป็นของตัวเอง อยากอิสระนะคะ ไม่อยากไม่อยากทำงานประจำแล้ว ไม่อยากไปอยู่ในกรอบแล้ว อยากมาสู้ด้วยตัวเอง อยากทำอะไรเอง รู้สึกว่าการไปทำงานประจำไปทำงานเป็นลูกน้อง ไปเป็นผู้ช่วยคนอื่น รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ทำอะไรเหมือนเขาไม่เห็นค่าของเรา ช่วงนี้จะเปิดไพ่ประมาณนี้เจอบ่อยนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องการเงิน ช่วงนี้อารมณ์เราไม่ค่อยนิ่งเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราทุกข์อะ เรา เราทุกข์อยู่ดีๆ เราก็ทุกข์เหมือน เหมือนคิดไม่ตกอะค่ะ คิดวกไปวนมา เดือนนี้มีการตัดสินใจลาออกนะคะ เหมือนลาออกเพราะว่ามีปัญหา แล้วอยากออกมาเป็นนายตัวเอง ทำอาชีพอิสระ พร้อมสู้แล้ว พร้อมเริ่มใหม่ พร้อมเริ่มหนึ่ง ด้วยความสามารถของตัวเอง อันนี้ท่านที่ทำงานประจำนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ส่วนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีการรู้สึกอยากจะขยับขยาย ไปทำงานออนไลน์นะคะ เหมือนนักษัตรอื่นๆนะคะ ช่วงนี้รู้สึกการเงินมันไม่ตอบโจทย์เราอะค่ะ อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม มีสิทธิ์อาจจะท่านที่ยังไม่ได้ทำออนไลน์ อาจจะไปทำออนไลน์นะคะ ขายออนไลน์หรือใดๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับออนไลน์ ท่านที่ยังไม่ได้ทำมีโครงการอยากที่จะไปทำนะคะ ช่วงนี้ การงาน ที่ทำอยู่ในณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น คนที่ทำงานประจำหรือค้าขายก็ตามเหมือนรู้สึกว่ามัน งานมันทำให้เราหงุดหงิดมันเครียดมัน มันไม่มีความสุขอะค่ะ แม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำเป็นนายตัวเองก็เป็นนะคะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้รู้สึกว่า อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายหรือว่ามีเวลามีอิสระมากกว่านี้นะคะ ช่วงนี้รู้สึกเพลียเหนื่อยล้าการทำงานจริงๆการงานไม่ได้เหนื่อยแต่มันเหมือนเหนื่อยใจนะคะดูไพ่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยใจมากเลยเราอยากทำอะไรที่มัน ไม่อึดอัดแบบนี้นะคะช่วงนี้คือค่อนข้างที่จะอึดอัดเรื่องการงานนะคะ บางท่านอาจจะเจอในสิ่งที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อาจจะลูกค้าหรือ เพื่อนร่วมงาน สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าค่ะ โอเคแล้ว โอเคการเงินก็ตามไพ่การงานเลย การเงินไม่ตอบโจทย์นะคะ การเงินไม่ตอบโจทย์ทำงานเยอะแต่เงิน เงินเข้าน้อย หรือไม่เข้าตามที่มันควรจะได้ ไม่ได้ตามที่ควรจะเป็น ช่วงนี้การเงินก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดมากนะคะ ยังรู้สึกว่าไม่พอใจ กับรายได้ที่มีรายได้ รายได้ที่ได้นะคะ แต่ว่าการเงินมันก็เข้าเรื่อยๆนะคะเข้าเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้ ดั่งใจเราเท่าไหร่ยังไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่นะคะ การเงินของของเดือนสิงหานี้ ไม่ได้มีปัญหาเหมือน เหมือนนักกษัตริย์อื่นๆนะคะ มีจ่าย มีใช้มีจ่าย มีใช้มีจ่ายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเราเองมากกว่าที่รู้สึกว่าการเงินมันควรจะได้มากกว่านี้ มันควรจะมีผล ผลตอบแทนได้ดีกว่านี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาว่าเงินไม่พอใช้ไม่มีนะคะ เงินพอใช้อยู่แล้ว แต่แค่ว่ารายได้ของเราไม่ตอบโจทย์กับ เหมือนไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการ เหมือนไม่ได้ตามที่เราคาดหวังอะค่ะ ใช้คำนี้ แต่ว่าช่วงนี้การเงินดีนะคะ ไม่ต้องไปยืมใครหรือเป็นหนี้ใคร บางท่านมีหนี้ยัง ยังสามารถเอาเงินไปจ่ายหนี้เดิมได้เลยค่ะ การเงินดีนะคะ แต่ว่าเราอยากได้ดีกว่านี้นะคะ อาจจะมีการทำเพิ่มเติม หรือบางท่านอาจจะออกจากงาน ออกจากงานหลักๆน่าจะเป็นเรื่องคนซะเยอะนะคะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะอันนี้ท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ อาจจะเป็นสถานะแฟนหรือโสดได้นะคะ มาดูกัน ช่วงนี้จะมีเดือนสิงหานี้จะมีการไปพบรักกับคนที่ กับคนที่คุยกันในออนไลน์ ก็คือไปพบรักในออนไลน์นะคะ อาจจะไปเจอกันในออนไลน์ จะได้สานสัมพันธ์นะคะ ถือว่าความรักก็แฮปปี้ แต่ว่าคนที่เข้ามาจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ จะเข้ามาหลายคน เราอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้ปากหวาน แต่ใจจริงคือมีเจ้าของแล้ว หรือไปเจอคนที่รักทุกคน เห็นใครก็รัก เห็นใครก็รักปากหวาน จะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามา แล้วก็มีคนที่รักจริงหวังแต่งเข้ามานะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหลากหลายมาก ให้ระวังนิดนึงนะคะ แต่ตัวเราอาจจะไป ไปหลงชอบคนที่ปากหวานเจ้าชู้ได้นะคะ อันนี้ให้เรา อืม เออ ให้เราสแกนดีๆนะคะ ส่วนท่านที่เป็นแฟนกันช่วงนี้อาจจะเป็นความรักที่รู้สึกว่า เหมือนคุยกันไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ เอ่อ ใหญ่โตอะไรนะคะ อาจจะมีการแบบว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ต่างคนต่างมีความคิดของตัวเอง แต่โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ อาจจะมีแบบว่าปัญหาเรื่องการงานหรือเรื่องที่เราขี้หึงขี้หวง ลักษณะนี้เข้ามาทำให้เราอาจจะคุยกัน ไปคนละทิศคนละทางเหมือนเขาไม่เข้าใจเราเราไม่เข้าใจเขา ประมาณนี้นะคะ โดยท่านที่เป็นแฟนหรือท่านที่เป็นคนคุยจะมีปัญหา ทั่วไปอะค่ะ ถ้าถือแบบนี้ถือว่าเรียกว่าทั่วไป มาดูเรื่อง มาดูท่านที่มีครอบครัวแล้วดีกว่าค่ะ ไพ่ตก จริงๆชาว ชาวโสด ถือว่าเดือนนี้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ มีคนให้เข้ามาเยอะ แต่ว่าเราต้องเลือกดีๆ เพราะว่าจะมีคนที่ปากหวาน เอาใจ แต่เจ้าชู้เข้ามา ซึ่งคนนี้มีสิทธิ์ที่จะทำให้เราอกหักได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะปากหวาน เอาใจเก่ง คนเจ้าชู้จะประมาณนี้นะคะ อ่า เอาใจเก่งรู้ว่า คนที่รู้ว่าต้องพูดยังไงให้คนรักคนหลงคนชอบนะคะ โอเค อันนี้มาดูท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ อืม ท่านที่มีครอบครัวแล้ว เดือนนี้ บางคน บางคู่ อาจจะมีการ จบอย่างเป็นทางการนะคะ จบอย่างเป็นทางการ หมายถึงก่อนหน้านี้มีการคุยกันแล้ว ปรับจูนกันแล้ว ไปกันไม่ได้ เดือนนี้อาจจะมีการตัดขาดหรือเลิกเลิกกันอย่างเป็นทางการหรือเลิกถาวรในเดือนนี้นะคะ เดิน มีการเดินจากกัน อาจจะเดินจากกัน เลิกลาด้วยความเจ็บปวดอะค่ะ ดูไพ่แล้ว มันเป็นการเลิกลาด้วยความเจ็บปวด เป็นการเลิกลาที่ก่อนหน้านี้มีการพยายามแล้ว พยายามที่จะเคลียร์ประคับประคอง มีการคุย มีการปรับแล้ว ใช้ทุกรูปแบบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไปกันไม่ได้ ก็ตัดสินใจ อาจจะตัด อาจจะบอกเลิกกัน อาจจะหย่ากันเป็นทางการสำหรับท่านที่มีครอบครัวนะคะ อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่สรุปกันดีกว่าค่ะ ท่านที่มีครอบครัว ท่านที่ไม่ได้เลิกลาหย่ากัน เป็นครอบครัวปกติ เดือนสิงหาถือว่ามีความสุขนะคะ ถือว่าแฮปปี้ ไม่ได้เฉื่อยชากันอะไรประมาณ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ มาดูไพ่สรุปกันดีกว่าค่ะ ไพ่สรุปนะว่าไพ่อยากจะแนะนำหรือ เตือนอะไรนะคะ การงานถือว่าดีนะคะ การงานดี ดีในในที่นี้ก็คือคนที่ มีการ มีการลงมือนะคะ ไม่ใช่คนที่รอแล้วงานจะมาไม่มีนะคะ อืม คนโสดยังไงก็มีคนเข้ามาค่ะ จะได้พบรักพบ คนที่ถูกใจคนที่ชอบนะคะ แต่ว่าต้องดูดีๆนะคะ ดูดีๆ เพราะว่าคนที่เข้ามาจะมีความหลากหลาย เดือนนี้เรียกว่าฮอตนะคะ ฮอต เรื่องความรักทำงานหนัก เดือนนี้ ความรักฮอต การเงินก็มีสติมากนะคะ ในเดือนนี้ในการใช้เงินจะไม่ได้ใช้เงินตามอารมณ์ตัวเองแล้วนะคะ ใช้เงินแบบ ระมัดระวังใช้อะไรคิดหน้าคิดหลัง คิดซ้ายคิดขวาก่อนเลยนะคะ ถือว่าโดยรวมดีค่ะเดือนนี้ การงานหรือ energy ตัวเราเองก็รู้สึกว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีไฟในตัวนะคะ รู้สึกว่าอยาก อยากทำงานอยากนู่นอยากนี่ ไม่ได้เฉื่อยชา ส่วนมากนะคะ แต่มันก็มีส่วนน้อยๆที่แบบ เออ ยังเอื่อยเฉื่อย แต่อันนี้จะไม่เห็นผลอะไรนะคะ ไม่ว่าการงานก็ไม่ได้ดีขึ้น หรือความรักก็อาจจะไม่มีใครเข้ามา เพราะว่าไม่มีความแอคทีฟ ไม่เปิดใจนะคะ เดือนนี้ดีค่ะ ดวงถือว่าดี ดี ได้ทำ อ่า ได้ทำการใหญ่ในบางคนอาจจะได้รับผิดชอบในสิ่งที่เรียกว่ายาก หมายถึงอาจจะได้ดูแลลูกค้าใหญ่ ลูกค้าที่เรียกว่า วี ไอ พี ก็จะเข้ามาลูกค้า วี ไอ พี การงานก็คือเรียกว่าดี โดยรวมแล้วถือว่าดีนะคะ เราเดินออกมา เรามาเริ่มต้นใหม่ลาไปเจอลูกค้าที่ถือว่าโอเคดี หรือเราจะได้รับงานใหญ่ ออกมาแล้วอยู่ดีๆ ได้ออเดอร์ใหญ่สำหรับท่านที่ขายของนะคะ เดือนนี้นอกจากการงานดี ความรักก็มีเสน่ห์นะคะ ความรักก็มีเสน่ห์ รวมๆแล้วถือว่าดีค่ะ ดี เพราะว่ามีการเปลี่ยน มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง แต่เด่นๆเลยคือเรื่องความรัก เดือนนี้มีเสน่ห์มาก อืม โอเค ไพ่ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบในการทำนาย นักษัตรปีฉลู เดือนสิงหาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ